สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 28 มกราคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 27 นะครับผม สำหรับวันที่ 27 แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 7 นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมมา 01 ในรอบพิเศษ แล้วก็ 76 ในรอบปกตินะครับผม 73 ในรอบพิเศษ และก็ 17 ตัวเด่นนะครับผมในรอบ VIP นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 28 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะให้อยู่ที่ 1 กับ 6 1 จะมี 1 2 1 4 1 5 1 8 และก็ 19 สำหรับ 6 6 2 6 3 6 4 6 5 และก็ 68 สำหรับตัวกันนะครับผม 57 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 55 และก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 314 815 162 และก็ 864 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ